สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Jetsada Chomkiaw คลิปนี้ผมจะมาสอนการใช้เครื่องมือ อ่า ไม่ใช่เครื่องมือ เอ่อ Page Layout นะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก็ Page Layout หรือเค้าโครงนั่นเอง โอเค ของผมเป็นภาษาไทยนะครับ ก็มาแถบเครื่องมือแรกกันเลย ก็จะเป็นระยะขอบนะครับ ก็สามารถเลือกขอบแคบปานกลางกว้างหน้าคู่ได้นะครับ ระยะขอบตั้งขนาดระยะขอบสำหรับทั้งเอกสาร หรือสำหรับส่วนที่เลือกปัจจุบัน เลือกจากหลากหลายรูปแบบ ระยะขอบที่ใช้กันทั่วไปหรือกำหนดด้วยตัวคุณเองนะครับ กำหนดด้วยตัวเองนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการวางแนวนะครับ กำหนดให้หน้าของคุณเป็นแบบเค้าโครงแนวตั้งหรือแนวนอน ก็จะเป็นนี่นะครับ อ่า อันนี้แนวนอน อันนี้แนวตั้งนะครับ ขนาดนะครับ เลือกขนาดกระดาษสำหรับเอกสารของคุณนะครับ สามารถเลือกเป็น เอ สี่ เอ ห้า อ่ะ บี ห้า ก็ได้นะครับ เป็นปกติ เอ สาม เอ สี่ โอเค คอลัมน์นะครับ ก็แยกข้อความของคุณออกเป็นหลายคอลัมน์ คุณยังสามารถเลือกความกว้างและระยะห่างของคอลัมน์ของคุณหรือจะใช้รูปแบบที่ตั้งไว้ก็ได้นะครับ คอลัมน์ สามารถเลือกได้เลยนะครับ คอลัมน์เพิ่มเติมก็เลือกได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติม ความกว้างความสูงยังไงนะครับ ของขนาด อ่ะ วางแนวไม่มีระยะแบบกำหนดเองนะครับ อันนี้ผมย้อนหลังให้ดูนะครับ ก็ต่อไปต่อจากคอลัมน์ก็จะเป็นตัวแบ่งนะครับ ตัวแบ่งแทรกตัวแบ่งส่วนและหน้านะครับ เพิ่มตัวแบ่งหน้าที่ตำแหน่งปัจจุบันของคุณ เพื่อตัดให้ข้อความของคุณไปขึ้นหน้าถัดไปส่วนถัดไปหรือคอลัมน์ถัดไปนะครับ โอเค สามารถเลือกหน้าคอลัมน์การตัดข้อความหน้าถัดไปต่อเนื่อง หน้าคู่คี่ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นแสดงหมายเลขของบรรทัดนะครับ อ้างถึงบรรทัดใดๆในเอกสารของคุณได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายด้วยหมายเลขบรรทัดในระยะขอบนะครับ ก็สามารถเลือกต่อเนื่องเริ่มต้น เริ่มแต่ละหน้าใหม่ เริ่มแต่ละส่วนใหม่ระงับสำหรับย่อหน้าปัจจุบัน ตัวเลือกเลขบรรทัดสามารถเลือกหัวกระดาษได้อะไรได้นะครับ โอเค ต่อไปก็การใช้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนการใส่ ยติภังค์นะครับ อ่านนี้หรือเปล่า เมื่อไม่มีที่ว่างสำหรับอักขระ Word จะตัดคำลงในบรรทัดถัดไปเมื่อคุณใช้เปิด เมื่อคุณเปิดใช้ ยติภังค์ อ่ะ น่าจะอ่านนี้นะ Word จะใส่ ยติภังค์ให้แทน เช่น เดียวกับในหนังสือ หรือนิตยสาร การใส่ ยติภังค์จะทำให้ข้อความมีการเว้นระยะที่เท่าๆกัน และช่วยประหยัดเนื้อที่ในเอกสารของคุณนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า เยื้องซ้ายนะครับ ก็จะเป็นระยะห่างสำหรับระหว่างข้อความนะครับ เยื้องขวา อ่า ก็เลือกย่อหน้าจากด้านขวานะครับ อ่า เว้นระยะห่างก่อน นะครับ ดูระหว่างลูกศรนะครับ เป็นระยะห่างที่ปรากฏเหนือที่เลือกนะครับ เมื่อต้องการนำระยะเดียวกันไปใช้ทั้งเอกสารของคุณ ตัวเลือก ระยะห่างหน้าในแถบออกไปนะครับ หลังนะครับ เป็นระยะห่างหลังเปลี่ยนระยะห่างที่จากปรากฏ ที่ด้านล่างของย่อหน้าที่เลือก นะครับ เมื่อต้องการนำระยะห่าง เดียวกันไปใช้ ทั่วทั้งเอกสารของคุณให้ใช้ ตัวเลือกระยะ ย่อหน้าบนแถบออกแบบนะครับ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งนะครับ วางตำแหน่งวัสดุ วัตถุ ไม่ใช่วัสดุ วัตถุ เลือกตำแหน่งที่จะ ให้วัตถุ ที่เลือกปรากฏอยู่บนหน้า ข้อความจะถูกตัดรอบๆวัตถุเพื่อ ให้ง่ายต่อการอ่านนะครับ ต่อไปตัดข้อความ เลือกวิธีการตัดข้อข้อข้อความของคุณรอบวัตถุที่เลือก ตัวอย่างเช่น คุณสามารถเลือกที่จะให้ข้อความเว้นช่องว่าง ให้วัตถุหรือพิมพ์ทับวัตถุนะครับ นำหน้าต่อไปนะครับ นำวัตถุที่ถูกเลือก ไปข้างหน้าระดับเพื่อให้ถูก บดบัง โดยวัตถุอื่นๆน้อยลงนะครับ ย้ายไปข้างหลังนะครับ ส่งวัตถุที่เลือกไปไว้ข้างหลัง หนึ่ง ระยะ ระดับเพื่อ ซ่อนให้อยู่ด้านหลังวัตถุอื่นๆนะครับ ต่อไป บานหน้าต่างส่วนที่เลือกนะครับ ดูรายการของวัตถุทั้งหมดของคุณ ซึ่งทำซึ่งจะทำให้สามารถเลือกวัตถุเปลี่ยนลำดับหรือความสามารถในการมองเห็นของวัตถุได้อย่างง่ายดายนะครับ ต่อไปจัดแนวนะครับ จัดแนววัตถุ วัตถุเปลี่ยนแปลงการวางตำแหน่งของวัตถุเลือกของคุณบนหน้านะครับ ต่อไปนะครับ จัดกลุ่มวัตถุวัตถุ จัดกลุ่มวัตถุต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อให้เคลื่อนย้ายและจัดรูปแบบวัตถุเหล่านั้นได้เสมือนกันเป็นวัตถุเดียวนะครับ หมุนนะครับ หมุนหรือพลิกวัตถุที่เลือกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนใช้เครื่องมือ Page Layout ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ สวัสดีครับ